แอดมินอยู่ที่ทางเข้านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด บางคนอาจจะบอกว่าเป็นถนนที่ทำให้เราหลงทางได้ง่ายที่สุด หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นถนนแห่งเขาวงกตของจังหวัดระยอง บางคนอาจจะบอกว่าเป็นถนนที่อันตรายที่สุดในจังหวัดระยองเท่าที่เคยมีมา วันนี้นะครับแอดมินจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมถนนกันนะครับ ถนนทางเข้านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ทางแยกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับถูกสร้างขึ้นนะครับด้วยความสลับซับซ้อนของการออกแบบนะครับ การเดินทางก็อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ใช้ถนนเส้นนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะครับ เวลาเดินทางก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะผ่านทางแยกของถนนทางเข้านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ไม่ว่าถนนจะเป็นเช่นไรนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ผู้ใช้ถนนนะครับ ใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินทางนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าถนนเส้นนี้เป็นเช่นไรนะครับ คอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ถนนทางเข้านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ไปชมกันเลยครับ